วิเชอร์ลงไปครับผม โทเทมล้อก่อนเอาร้านดีดเข้ามาต่อตีใส่นั่นท็อปสันครับ แล้วก็อิลูมิเนตเวฟไปเต็มๆเจียจัดการท็อปสันไปได้ครับผม เอ็กมาร์กไปที่ด้านของมิดวันครับผม โนไมคอนโทรลไงต่อ ถอดมาต่ออีกแล้วรอบผมบททางด้านของซักซ่าซ้อนมาครับ V5 มีลูนเฮดสับสแปดมาทางด้านมิดวัน วิเชอร์ลงไปครับ เอาร้านสะดุดไว้ก่อนใส่ด้านโนของโนเทล มีบัตรลงไว้โทเทมอัดย้ำมาต่อผมที่ได้หนูซิเมลเอ็กซ์วันสปอร์ตลงไปฮะคุโรกิ ดึงเข้ามาใส่คุโรครับ แล้วก็สับเน้นๆบีมาลงไปคุโรไม่ได้เดินแล้วตายฮะ สกอร์เป็น1-2ครับ เอารันทอดบทเข้ามาย้ำต่อมิดวันไม่ตายครับเลือดเยอะอยู่ บีมสวนมาเซนตัวของวีฮาลีคูดาวไปครับเอารันทอดอีกรอบครับ เอารันทอดยัดเข้าไปใส่เรียบร้อยผมสเมลตายครับเจออาเคนลูนแล้วก็มีรีคูดาวด้วยฮะจากโคโต้ ฟาร์มแบบแน่นๆครับ damage 104ครับเวนฟูแล้วก็เกาะ12ครับในเลเวล7อัดเรทแบนมา3ครับเอ้า MC จัดการซักซ่าด้วยโอ้วีฮานี่แก๊งทั่วไทยจริงๆครับ แก๊งทั่ว map เอาร้านทอดปัดเข้ามาอิลิมิเนตเวฟใส่ด้านซักซ่าผมรีมาต่อเนี่ยครับ ไล่ตามไปเอาร้านได้อีกรอบฮะ อิลิมิเนตเวฟอัดที่เดนซิเมล เอาร้านเปิดไปแล้วทอดย้ำต่อทางด้านซิเมลเรียบร้อยเปล่าเรียบร้อยครับ ชิคเอาเดอะเทรดถอยมาผมแล้วก็บิงถอยออกครับมิราเคิลเทเลกันซีดึงดับยกมาผมทางด้านนี้อิลิมิเนตเวฟไปอัดตัวของเนโนเทล ดันกันต่อเนี่ยไปมิดวานอิลิมิเนตเวฟเอาร้านทอดปัดเข้ามาย้ำต่อดีลีทเรื่องซักซ่าไปครับ ทางด้านโนเทลว่าไงมิดวันเสริมเข้ามาเอ็กซ์วันสปอร์ตแล้วก็โกชิปใส่ครับมิราเคิลโยกถอยออกจากทางด้านโกชิปยืนมองครับมิราเคิลแล้วก็บิงซ้ายถอยออกไปครับซักซ่ามิดวันครับแพ้กันอยู่
Radiant's bottom tower.
มีมาลงไปที่ไมค์คอนโทรลจับยกเทเลกันซีแล้วก็ โดนหรือเปล่าไมค์คอนโทรลโดนเอ็กมาร์กดึงกลับมาเหมือนเดิมครับเรียบร้อยฮะ
Radiant's bottom tower is
แล้วก็ปิงสไตล์ใส่เข้าไปอีคลิปปลดมามิราเคิลกระโดดถอยออกได้หรือเปล่า รออีคลิปกันสุดๆครับทอเลนมาโกชิปเอ็กซ์มาสปอร์ตดึงไว้ที่ด้านวีฮาร์ในดิสมอลไปก่อนครับไมค์คอนโทรลเซียนต่อเซียนใครจะเซียนกว่าผมแล้วจีเอสตายผมเจอสับสเปซมาจากด้านมิดวันไล่ไป3แล้วทางด้านของไมค์คอนโทรลตายครับ และนี่ครับผมมิราเคิลยังไงต่อของไม่มีจะเหลาตายไงทอดเอารัชชิคเอาเดอะเทรนเหลามิดวันไม่ได้ท็อปสายผมจะหนักกันต่อด้านหลังก็เอ็กโคสแลมไปคุโรกิจัดการซิเมลไว้ก่อนฮะ โรยดันมาฟิชเชอร์ลงไปอีกทีครับคุโร เมื่อกี้อัดหนักที่ด้านซูเมลครับเอ็กโคตายไปเลยฮะ คุโรกี้มี blink แล้วด้วยฮะ โอ้แต่จะหน่วงได้ blink หรือเปล่า X Mark ดึงไว้ แล้วก็ blink timing ไหมโดน X Mark ไปเรียบร้อยผมคุโรกี้ฮะ relocate มาดักครับผม blink ถอยไป X Mark หรือเปล่า X Mark อัพมาแค่หนึ่งครับผมโดน X Mark ไป ทางด้านมิดวันสกรีนเอาเพนแล้วก็สตาร์ทไปยิงซ้ายยิงแน่นๆครับผมเรียบร้อยคิริสเป เอาร้านสะดุดไปอีลูมิเนตเวฟเกาะเยอะจัดครับทอมสันจะเอาแล้วจะเหลาแล้วครับทิกเอาเดอะเทรดมิกสไตล์ยับต่อสโมกสกรีนมาเหลาทอมสันเอาร้านเปิดไปแล้วทอนครับวีฮาสู้ด้วยพลังสกิลครับแต่ผีหลอกวิญญาณหลอนก็ยิงแรงครับ ผีหลอกวิญญาณหลอนยิงแรงโกชิปเครื่องถึกมาต่อชนไปที่คุโรกี้คุโรกี้โดนจับโยกไปเรียบร้อยครับ หาได้มิราเคิลครับหลบซุปโป่งฮะอยู่ในโลชานพิษไม่มีดีเทคชั่นมีดัตอยู่ครับ
Radiant are scanning
โบยดัตมาเจอโบยดัตมาเจอทริกเกิลเดอะเทรดหลบไปได้ผมมิราเคิลครับวัดเหลี่ยมกันอยู่เอาสวอตไปก๊อปปี้สกิลมาครับเป็นทริกเกิลเดอะเทรดเหมือนกันเอ็กซ์มันสวอตลงไปแล้วก็ทอเลนย้ำต่อเรียบร้อยมิราเคิลตายครับวิญญาณหลอนมาเจอครับชุดใหญ่ออินครับวิวโอวิเปิดไปทอเลนสะดุดไว้2แต่โดนเหลาย้ำต่อวิววิปดึงแบบไม่หยุดดีดเข้าอีกละรอบผมทอสันตายครับ relocate มาจากวันนี้อีคลิปเปิดทันหรือเปล่าเอ่ยเอาร้านสะดุดไว้ก่อนครับ อาด้าซูเมลกับโนเทลต้อง regroup
Dire's top tower has seen radiance.
เอาร้านทอสเปิดมาฟาดลงย้ำต่อโนเทลละลายครับ อะไรครับเนี่ยเขาพื้นแล้วทริกเอาเดอะเทรดเปิดไว้ผม ทางด้านนี้ทอสยัดต่อเอาร้านเปิดไปครับ ใส่หนักจัดเต็มผม วีฮาเอาร้านเปิดไว้ทางด้านนี้ ถอยออกครับผมวีฮา ก็มาดันกลางรอเฉย เงินสูสีกันครับแต่การเงิน3ตัวคอนั่นทีม OG เนี่ยเข้มจัด X Mark ลงไปที่ GS VO วิปขั้นไปเลยฮะ ไม่ให้เข้ามาครับผม
Dire just fortified.
ตี tower มาแบบเปิดทอสดีเข้าไปในกลางโดครับ เอาร้านสุดไว้โทเทพย้ำต่อและ
Tower is under attack.
ยังไงดีไปที่ไกลผักๆครับผม สวอปดึงวีฮากลับมาสตันใส่วีฮาวีฮาเรียบร้อยครับผมไม่รอดฮะ ดึงกันไปดึงกันมาหนุกหนานกันเลยทีเดียว
Tower than the last one.
รีเลือดบวก4ครับทางด้านโดของโนเทล เพื่อนๆปิงบอกว่าโนเทล relocate ไปเก็บอัลติลูน แต่วีฮาเข้าได้ลึกไปครับผมจะล่อซื้อเอ็กโคสแลมครับไม่เข้าเลยฮะมีอยู่คนเดียวผมเป้าหมายเดียวฟิชเชอร์ไปผมแยกล่างลงท็อปสันสวอปถึงด้านคูโรกี้เข้ากลางโดกรีดอัดเข้าไปโนเทลแตกพ่ายผมไปดิ้งไล่ผักท็อปสันย้ำต่อไปกระโทมิงถอยออกไปฮะ ชิคเอาเดอะเทรดหลบทามมิ่งครับ ทอเลนสะดุดไปไม่โดนสโมกสกรีนวางลงไว้ใส่ลูน่าเจียเจอจับล็อกขาผมด้วยคลัมซิเนตไปดิ้งไล่ผักแล้วเจอเคลี้ยงมาเกือบตายเปล่าเจอบีบัตลงกลางหัวครับเรียบร้อยไปฮะ เอ็กโคเลเวล1ครับ แล้วดูเป้าหมายเดี่ยวนี่ต้องทำใจครับผม damage อันแผ่วเบาไม่มีคนตามยับต่อเพราะว่าวีฮาตายไปก่อนนะฮะ ตีโลชานมันเพลินครับผมส่งทางด้านโนของเนโคเนมิคอนไปสำรวจดูฮะ หัวชิปเอ็กมาร์กไปเอาร้านสะดุดไว้ครับวีฮาโดนโกชิปสวอปถึงด้วยครับผมเรื่องทอมสันแล้วก็เรียบร้อยครับวีฮา สตาร์ทอัดลงไว้เด้อ GS นี่ละลายครับผมทางด้านตัววีฮาก็ละลายหรือเปล่า เรียบร้อยบอก GS โดน X Mark ก่อนสปริตชนเข้าไป GS ยังรอดได้อยู่ครับล่างวิญญาณตาม เฟเชอร์ขั้นไว้ครับผมทางด้านของคุโร ด้านล่างนี้เอารันทอนกดเข้าไปใส่ IO ครับผม damage เริ่มไม่พอ อีคลิปเปิดมาต่อ IO ครับถอยเดินฝ่าสวอปช่วย IO แล้วก็สตาร์ทไปเมจิกมิสไซมิราเคิลละลายเลยครับผมทางด้านของโนเทียลก็แตกครับวีฮาไม่รอดแล้วตอนนี้ครับคุโรกี้ เจอหวดคีปาอยู่อะไรกันครับเนี่ยเรียบร้อยเปล่าไม่รอดผมแตกไปอีกหนึ่งครับคุโรกี้ครับ บายดิ้งไลท์เอาเคอเรียตามติดชีวิตเลยฮะ กดหัวกันไว้ครับผมแล้วได้ GS เรียบร้อยเจอสปีดชนเข้าเต็มๆลิกี้ครับเห็นเต็มๆครับผมเดินหน้ามายิ้มแฉ่ง เมจิกมิสไซซันไปแล้วก็เรียบร้อยผมลิกี้ตายครับ เพิ่งเหลา คลิปตายครับผมกำลังเฟดหายตัวครับผมเขาอยู่ไฮกราวพอดีครับ บิงไปแล้วสวอปดึงคุโรกี้เข้ากลางดงครับและอีคลิปเลยฮะ โดนเข้าเตะผมถึงได้โดนโนเทลตายสเมลเปิดบีคบีเควียงวิววิปแตกครับ ชิสนุวัฒน์นะครับผมขอบคุณครับซัพพอร์ตเดือนที่3อ้าวมีคนซุ่มอยู่ในป่า เรียบร้อยบีฮา โกเซปเตอร์ก็นายจะไปไหนครับผมเขามีแต่ดาเมจเวท ปรับเขาให้ ปรับเขาให้ผมก็อดไลท์ครับมิดวันขอแบบเน้นๆ ทอเลนสะดุดกันไปครับผมจับยกเทเลกันในซีนมา ทางด้านของคุโรกี้ตายครับ เรียบร้อย ล็อตออฟเป็นทอจับล็อกไว้ต่อหรือเปล่าสตันอัดเข้าไป มีการสมงซ้อนกันมาครับซื้อเกิดครับคุโรวิววิบขึงไว้ที่ด้านตัวของทอมสันกรีนิสโบย้ำต่อครับผมกลับมาเดินหลังก๊อปปี้กรีนสวนมาบอกสักซ่าครับไมค์คอนโทรตายครับตีวิววิบแตกครับ วางทอเลนสะดุดไว้ใส่นั่นมิราเคิล ขึ้นมาผมเวฟอัลเทอร์ปาดเข้าย้ำต่ออีกที ได้มาเป็นฮิลแล้วครับโนเทียล อีลูมิเนตเวฟไปที่ไกลผักสโมกสกรีนวางลงไว้สเมลขึ้นมาตีทาวเวอร์ต่อฮะ ดรอปเป็นบัตเตอร์ไฟบอกฟิชเชอร์ลงนิ่งหน้าดอมสันเอารันทอนครับ กดเข้าไปย้ำต่ออีลูมิเนตครับยืนกัดฟันชาร์จผมแล้วก็โดนสวอปเข้าไปเอโก้สแลมเปิดมาไม่มีใครตายนะครับเนี่ยเป็นนัททอมสันตายไปคนเดียวครับแต่ว่ามีร่างวิญญาณตีทางด้านตัวของปาแรกต่อฮะ ชุดใหญ่จัดเต็มทีมไว้ผมซื้อเกิดมาครับผม GS คนเดียว X มาร์สปอตลงไว้ผมเอาเยอะเลยครับหมดตรงกลางครับเอ็นในคราเดียวครับปิดเกมเร็วใส่ครับโถมในม้วนเดียวครับผม วันเทิร์นครับ N GG ครับ OG ครับตีเสมอในทีมนิกว่ามาได้ครับ เกมนี้กดแบบขาดๆเหมือนกัน เกมเด้งครับผมทุกคน เกมถึงกับระเบิดไปเลยครับทุกคน สุดยอดเลยครับ ยังดีที่จบแล้วนะครับผม GG แล้วฮะ